สวัสดีครับวันนี้ทีมงานร้านมังกรฟ้าได้มาติดตั้ง submerse โซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 1,500 วัตต์นะครับ ให้กับคุณพี่นพพลนะครับ ที่บ้านเลขที่ 220 นะครับหมู่ 1 ตำบลวังชมพูอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ลูกค้านะครับทำโครงสร้าง ไว้รอเองนะครับแล้วก็ทางร้านเรามาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ติดตั้งปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเวลา 14:41 น.นะครับเดี๋ยวไปดูการติดตั้งแล้วก็ไปดูน้ำกันนะครับ อันนี้ก็เป็น โครงสร้างนะครับที่ลูกค้าทำไว้นะครับ ทำไว้มาตรฐานไหมครับ แล้วก็มายึดแผงนะครับ แล้วก็มา ติดตั้งกล่อง control นะครับทางด้านนี้ตัวนี้นะครับ เป็น ใช้2ระบบนะครับ AC และ DC นะครับคือใช้ไฟบ้านแล้วไฟโซลาร์เซลล์นะครับ
นี่สมัยห่างเรา
ตัวนี้นะครับ
วางแผนผิด
เป็น
เราทำนี้ไม่ได้ฉากกันมั้ง
ไม่ใช่ บอกผิดเฮียบอกผิด
เบรกเกอร์นะครับ2ระบบนะครับก็คือฝั่งนี้นะครับ เปิดทำงานอยู่คือฝั่งโซลาร์เซลล์นะครับอีกฝั่งนี้คือฝั่ง
2 เมตร
AC นะครับหรือไฟบ้านนะครับ surge ครับกันฟ้าผ่าตัวนี้ครับตัวสีแดงคือ surge ทางด้าน DC นะครับตัวสีส้มคือ surge ทางด้าน AC หรือไฟฟ้านะครับ นี่ครับเป็น power plug นะครับ2ตัวนะครับทางด้าน control ปั๊มมอเตอร์แล้วก็สายปลั๊ก power plug เข้ากับไฟ AC นะครับ ส่วนกล่องนะครับ control เราก็เจาะระบายให้กับ heat sink ของกล่อง control นะครับ เดี๋ยวมาดู ปั๊มนะครับ ปั๊มเนี่ยครับอยู่ใน บ่อเนี่ยนะครับ เราหย่อนไปที่10ท่อนนะครับ40เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำกันนะครับ นี่ของพี่ นพพลก็คือเอาน้ำมาใส่ร่องสวนนะครับ งั้นเดี๋ยวจะใส่สระนะครับที่อยู่ด้านข้างของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ดูน้ำนะครับ นะครับน้ำออกแรงมากนะครับ ท่อที่เรา ส่งขึ้นมานะครับก็คือจากปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์ขนาด 1,500 วัตต์นะครับ ท่อที่ส่งมาคือ ท่อ1นิ้วนะครับขึ้นมา บ่อนี้นะครับ ลึกน้ำลึกนะครับแล้วก็ น้ำออกน้อยนะครับก็เลยใช้ เป็น2แรง แล้วก็ใช้ท่อ1นิ้วนะครับ ก็คือจะมาใส่ร่องสวนเนี่ยครับ ที่เห็นเป็นร่องๆแล้วก็เตรียมจะใส่สระเนี่ยครับ ก็ถ้าอย่างไงสนใจนะครับ ติดต่อ ทีมงาน ร้านมังกรฟ้านะครับ ที่ร้านมังกรฟ้าครับร้านสักอุทัยธานีได้เลยครับขอบคุณครับ ดีไหมครับ